สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูศัพท์เซตต่อไปกันเลยค่ะ 每天学一点中文ศัพท์ในวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือคำว่า时间และ时候时间กับ时候เรามาดูประโยคตัวอย่างกันเลยค่ะ ประโยคที่1明天开会的时间是早上9点ประโยคที่2我每天都用2个小时的时间练习听力。ประโยคที่3明天开会的时候你要注意听。ประโยคที่4我进门的时候他正在打电话。ประโยคที่5夏天的时候这里的风景很美。คราวนี้คำถามของเราคือ时间与时候有什么区别？เรามาดูกันค่ะ ที่การใช้时间และ时候ก่อนอื่นเลยในส่วนของ时间时间เราสามารถใช้กับสิ่งที่ประมาณว่าการพูดถึงช่วงระยะเวลาบางส่วนอย่างเช่น某年某日几点几小时几分钟几分钟ตรงเนี้ยค่ะ มันสามารถใส่พวกตัวเลขเข้าไปได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เราจะใช้คู่กับ时间เพราะฉะนั้นอันแรก时间可以是一个时点ประโยคตัวอย่างที่เราได้ยกไปก็คือ明天开会的时间是早上9点ตรงนี้ค่ะ9点ก็คือ十点ใช่ไหมคะ มีการบ่งบอกของเวลาที่แน่ชัด ส่วน时间也可以是时间段ก็คือเป็นช่วงระยะเวลาช่วงหนึ่ง อย่างประโยคตัวอย่างของเราที่ว่า我每天都用2个小时的时间练习听力2个小时ช่วง2ชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาใช่ไหมคะส่วนคำว่า时候时候用在某一特定的时刻ก็คือเป็นช่วงระยะเวลาที่กำหนดแน่นอน อย่างเช่น明天开会的时候你要注意听ตรงนี้时刻ก็คือ明天开会วันพรุ่งนี้ตอนที่ประชุม มีการกำหนดอย่างแน่ชัด อีกประโยคนึง我进门的时候他正在打电话ตรงนี้ก็มีกำหนดช่วงเวลาที่แน่ชัดก็คือตอนที่ฉันเดินเข้าประตูไป ส่วน时候也可以用在某一段时间ก็คือสามารถใช้ได้กับช่วงระยะเวลา สักช่วงหนึ่งอย่างเช่น夏天的时候这里的风景很美夏天ตรงนี้ก็คือ代表一段时间ก็คือตอนช่วง summer แล้วก็ในส่วนของ การใช้时候ค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่า เราจะใช้พร้อมคำว่าเตอะก็คือ ช่วงระยะเวลา เตอะ时候ต้องเป็นอย่างนี้นะคะต้องเป็น structure นี้นะ เป็นช่วงระยะเวลา เตอะ时候อันนี้ห้ามลืมนะคะ อันนี้เราลองมาดูแบบ ตัวอย่างไม่ใช่แบบทดสอบของประโยคกัน ว่าเราจะใส่คำว่า时间กับ时候ยังไง ในส่วนของประโยคที่หนึ่ง现在是北京6点现在是北京6点ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า六点เนี่ยบ่งบอกระยะเวลาบ่งบอกเวลาที่แน่ชัดเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว六点ก็คือ几点ใช่ไหมคะ ตรงนี้เราเลยต้องใช้คำว่า时间现在是北京时间6点ประโยคที่สอง我小的我们住在农村我小的我们住在农村ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็นการบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ฉันยังเด็ก ตรงนี้จึงใช้คำว่า时候我小的时候我们住在农村ประโยคที่สาม冬天的白天的很少冬天的白天的很少ตรงนี้ต้องเติมสองคำใช่ไหมคะ ในส่วนของด้านหน้า เราจะเห็นได้ว่าเป็นการบอกช่วงระยะเวลา冬天ใช่ไหมคะ ส่วนด้านหลัง บอกถึงระยะเวลาที่แน่นอนว่าเป็นช่วงไปเทียนหรือช่วงที่มีแสงแดดพระอาทิตย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเติมคำว่า时候ที่ด้านหน้าและ时间ที่ด้านหลัง ประโยคนี้ก็จะกลายเป็น冬天的时候白天的时间很少。
ส่วนประโยคที่ 4我上大学的天天在玩浪费了很多我上大学的天天在玩浪费了很多ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ก็เป็นการบอกช่วงระยะเวลาของช่วงที่เรียนมหาลัยอยู่ ในส่วนด้านหลัง อันนี้พูดถึงคำว่าเวลาโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นแล้วประโยคนี้ด้านหน้ากับด้านหลัง ก็ใส่คำว่า时候และ时间ก็จะเป็น我上大学的时候天天在玩浪费了很多时间วันนี้เราก็มาดู2ศัพท์นี้กันแล้ว คราวหน้าเรามาดูศัพท์เซตต่อไปกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย